อืม
ฮึบฮึบ เอากระเด้งเต็มที่
ไม่มีแฟนชูมือให้ดูหน่อย
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเอาเต้นที่เอาเต้น เอาเต้นเร็วเร็วเร็ว เต้น ไอ้เกมเต้นเลย
ช่วงนี้อยู่กับผมดีเจเชลไข่เค็มนะครับ
เออมาเอาเต้น
ทีมงานจอมพลกุ๊กทุกคนนะ
เอาบอกบอกว่าเอาสาดน้ำเลยลุงลุง อ่า
โซก้าตาดีที่ร้อยวัน ช่วงนี้มาล้างกันอย่างเดียวฮะ
ชอบไปเนี่ยชอบไปไอ้ โอ้ อะพ่อมันกระเด้าเก่งไง กระเด้าจัง ไอ้เป้นะไอ้เป้กระเด้าเก่งไงเจอตะเกียบ กระเด้าวัดเขา ระวังรถลูกระวังรถ
One two three four
โอ้ยรถยังดังกว่าอีกตะลอง ไม่มีกังนำยังเขามั่งเหรอเนี่ย
ปวดขา อะไร กระเด้าแต่ขา มาไหม